สวัสดีครับครูรสสอนขับรถนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกียร์นะครับ ซึ่งเราได้ลงคลิปไปรอบที่แล้วนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเสียงเบามากเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำเรื่องเกียร์ใหม่ให้ดูนะครับ มันจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เสียงดูซิว่าจะดีขึ้นหรือยังนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องเกียร์กันนะครับเพิ่ง ตอนนี้นะครับ เราจะมาฝึกใส่เกียร์ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เรามาฝึกหกเกียร์กันนะครับ วิธีการจำเกียร์ก็คือเราจะดูตามลำดับของเกียร์นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้มีเกียร์หนึ่งถึงหกนะจำแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือลำดับในการจำเกียร์นะครับ ซึ่งเกียร์ R หรือเกียร์ถอยเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับ เริ่มจากเกียร์เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก่อนนะครับอ่าทีนี้ เราจะใส่เกียร์ยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเกียร์เนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเกียร์สามกับเกียร์สี่เห็นไหมครับว่าสามอยู่ข้างบนสี่อยู่ข้างล่างนะครับ หลักในการจำก็คือให้จำเลยว่าไอ้ข้างหน้าสามข้างหลังสี่แบบนี้นะครับ หรือเราก็ต้องเรียงตามลำดับของเกียร์ก่อนนะ อันดับแรกเราต้องท่องก่อนว่าเกียร์อยู่ตรงไหนหรือจำให้ได้ก่อนนะครับ ว่าตำแหน่งหรือลำดับของเกียร์อยู่ที่ไหนแล้วเราจะใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะเอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ตรงกลางเป็นสามกับสี่อ่ะอย่างเช่นตอนนี้เราผลักไปข้างหน้านะ เป็นเกียร์สาม ถอยมาเป็นเกียร์สี่เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องโยกหานะ หลายคนชอบโยกหานะครับอ่าต่อไป เกียร์หนึ่งนะครับหนึ่งกับสองนะครับ มันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราต้องดันไปก่อน ดันนะ ดันไป เกียร์หนึ่งจะอยู่ข้างบนนะครับ ดันแล้วก็อยู่ข้างบนเป็นเกียร์หนึ่ง นะครับ เกียร์สองนะครับ จะอยู่ข้างล่างดันไปแล้วถอยก็จะเป็นเกียร์สองนะครับ อันนี้คือ วิธีการใส่นะครับ ต่อไปห้า หกล่ะทำยังไงห้า หกก็คือดันมาด้านขวานะครับ ดันมาอย่างนี้ห้านะหกดันสุดแล้วก็ดันไปข้างหน้า นะครับ อันนี้คือเกียร์ห้าอ่ะหก นะครับ ดันสุดแล้วถอยก็เป็นเกียร์หกนะครับ อันนี้คือตำแหน่งของเกียร์นะครับ แล้วเราจะใส่ยังไงนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อ่าวิธีในการใส่นะครับก็คืออ่าตอนนี้ผมจับให้ดูคือผมจับแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่นะ มันไม่ได้ถูกต้อง แต่ว่าผมจะจับให้นักเรียนนี่มองเห็นว่าเกียร์เนี่ยมันมีตำแหน่งของมันอยู่ที่ไหน จริงๆแล้วเราต้องใช้อุ้งมือนะ อุ้งมือในการดัน จะทำให้เราดันได้อย่างชัดเจนนะครับ เวลาดึงก็ใช้แบบนี้ แล้วก็ดึงมา มันก็จะชัดเจน เพราะฉะนั้นวิธีการใส่เกียร์นะครับ ให้จับแบบนี้และดันแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้แต่วิธีการที่ผมจับนี่ผมจับให้มองเห็นนะนะทีนี้เกียร์หนึ่งทำยังไง ใส่ไปดันไปให้สุดแล้วไปข้างหน้านะครับ จะใส่เกียร์สองหรือเกียร์ต่อไปสิ่งที่ต้องทำคือสะกิดให้เป็นเกียร์ว่างก่อน เห็นไหมดึงลงช้าๆนะครับ เบาๆ แล้วมันก็จะดีดกลับมาอ่ะเกียร์สองล่ะ ผลักไปแล้วถอย จะใส่เกียร์สามผลักไปข้างหน้าเบาๆนะครับ หลังจากนั้นดันไปข้างหน้าต่อนะครับสี่ ถอยมาเลยนะครับห้าสะกิดว่างก่อน ดันไปไปข้างหน้า หกนะครับสะกิดว่างดันมาแล้วถอยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่เกียร์นะครับ ผมจะให้เป็นเกียร์ว่างก่อนเสมอ เพราะการที่เป็นเกียร์ว่างก่อนจะทำให้เราไม่งงในขณะที่เราใส่เกียร์นะครับ อีกทีนะหนึ่ง จะใส่สองว่างก่อน สามสะกิดว่างก่อน สี่ถอยเลย ห้าสะกิดว่างก่อนดันไปข้างหน้าหกสะกิดว่างก่อนดันแล้วก็มาข้างหลังนะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดความชัดเจนนะครับการที่มันเป็นเกียร์ว่างก่อนเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจได้ดีกว่าไม่งงไม่หลงเกียร์นะครับ ไปฝึกกันดูนะครับว่า ใครที่ใส่เกียร์แล้วยังงงอยู่ให้ฝึกตามนี้นะอันดับแรกหนึ่งจำเกียร์ให้ได้ก่อน สองนะครับ ผลักไปในตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ดันไปตามเกียร์ที่ต้องการ สามให้เป็นเกียร์ว่างก่อนเสมอก่อนที่จะใส่เกียร์อื่นเราจะไม่งงนะครับอันนี้คือวิธีการใส่นะครับอ่าทีนี้ เวลาผมสอนนักเรียนผมจะสอนแบบนี้ผมไม่ได้เรียนใส่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สี่นะครับแล้วนักเรียนจะเริ่มจำเกียร์ได้ดีนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มลดลงสาม สอง หนึ่งนะครับ ถ้าฝึกเองที่บ้านให้คนที่บ้านคนหนึ่งบอกเกียร์แล้วเราก็ใส่ตามที่เขาบอกแล้วจะเกิดความแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใส่เกียร์ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานเป็นยังไงดันไปที่ไหนนะครับให้เป็นยังไงถึงจะดีนะครับเพราะฉะนั้น ต้องทำให้ชัดเจนนะครับอีกทีนะให้เป็นเกียร์ว่างก่อนเสมอแล้วเราจะใส่ได้ดีอ่ะเกียร์หนึ่ง สองสะกิดว่างก่อน สามสะกิดว่างก่อน สี่ถอยเลยไม่ต้องว่างก็ได้เพราะอยู่ในเดียวกันข้างหน้าข้างหลังอ่ะห้าสะกิดว่างก่อน หกสะกิดว่างก่อนแล้วก็มาที่หกซึ่งจะทำให้เราใส่เกียร์ได้ดีขึ้นนะครับลองเอาวิธีนี้ไปฝึกกันดูนะครับเวลาใส่เกียร์ก็จะได้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเกียร์ถอยล่ะตำแหน่งของเกียร์ถอยตัวนี้ก็คือมันจะอยู่เลยจากเกียร์หนึ่งเพราะฉะนั้นการดันก็คือดันให้ติดแล้วดันเพิ่มไปอีก หนึ่งแก๊กนะครับแล้วก็ดันไปเป็นตำแหน่งของเกียร์ถอยนะครับหกเกียร์เนี่ยจะมีความแตกต่างที่เกียร์นะครับคือเกียร์ถอยจะมีความแตกต่างนะครับอาจจะมีการยกแหวนบ้างอาจจะมีการกดแล้วมาที่เกียร์ เกียร์หกก็เป็นเกียร์ถอยบ้างแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่เกียร์ถูกต้องก็คือต้องดูก่อนว่าคันนั้นเกียร์ถอยอยู่ตำแหน่งไหนอย่าคิดเองนะครับว่ามันจะเหมือนกันทุกคันถ้าเป็นห้าเกียร์เหมือนกันครับแต่พอหกเกียร์เกียร์ถอยจะไม่เหมือนกันแล้วเราต้องไปศึกษาอีกทีนะครับว่า เกียร์ถอยของคันนั้นเป็นแบบไหนก่อนที่จะมันจะพลาดชนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นให้ศึกษาก่อนหรือถามคนที่เคยขับก่อนเราจะได้ใส่เกียร์ได้อย่างแม่นยำนะครับโอเคนะครับใครอยากจะฝึกก็ติดตามครูรถได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ